พอก้าวเข้าสู่เลขสามปุ๊บเนี่ยส่องกระจกทีเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาหลักๆของวัยเลขสามเลยนั่นก็คือปัญหาริ้วรอยทำไมเวลามันผ่านไปไวขนาดนี้สวัสดีค่ะก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะสาวๆคนไหนที่กำลังก้าวสู่เลขสามหรือว่าเลขสามบวกๆขึ้นไปแบบก้อยนะคะหันมาฟังคลิปนี้กันค่ะถ้าเราสังเกตดีๆนี่ในช่วงอายุของเราประมาณสิบกว่ายี่สิบกว่าเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องสิวเป็นปัญหาสำคัญเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ฮอร์โมนภายในร่างกายของเราเนี่ยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่พอก้าวเข้าสู่เลขสามปุ๊บเนี่ยส่องกระจกทีเนี่ยเราก็จะเห็นปัญหาหลักๆของวัยเลขสามเลยนั่นก็คือปัญหาริ้วรอยทำไมเวลามันผ่านไปไวขนาดนี้แป๊บๆนะคะหน้าของเราก็เกิดริ้วรอยบางๆขึ้นมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสกินแคร์ที่ช่วยเข้ามาตอบโจทย์ผู้หญิงวัยแบบเราๆเนี่ยควรจะเป็นตัวที่เขาเข้ามาช่วยบำรุงผิวให้อ่อนเยาว์นะคะรวมถึงช่วยลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยต่างๆของเราได้ด้วยแม้แต่ปัญหาผิวแห้งกร้านผิวหมองคล้ำไม่สดใสเนี่ยก็พบเจอในผู้หญิงวัยแบบเราๆได้ง่ายเช่นกันสกินแคร์ตัวที่ก็อยากมาแนะนำในวันนี้นะคะที่ตอบโจทย์ทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดไปนะคะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ
Minus twenty Pink Gold Anti Wrinkle Bomb
ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นครีมสูตรเฉพาะผิววัยเราค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยลึกริ้วรอยแห่งวัยรวมถึงปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำดูไม่สดใสรวมถึงปัญหาผิวแห้งกร้านเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาเอาอยู่นะคะเรียกได้ว่าสวยจบครบในกระปุกเดียวเลยและต่อจากนี้นะคะก้อยขอเรียกเจ้าครีมกระปุกนี้ว่าครีมเกล็ดทองคำค่ะเพราะว่าเขาทำให้เราตื่นตาตื่นใจในเนื้อครีมของเขาที่เขาเอาเจ้าเกล็ดทองคำเข้าไปผสมอยู่ด้วยนี่แหละทองคำบริสุทธิ์ที่เขาผสมเข้าไปเนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวหน้าของเราดูกระจ่างใสเรียบเนียนแล้วก็ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้ริ้วรอยตื้นขึ้นส่วนผสมหลักๆที่เขาอัดแน่นเข้าไปในเจ้าครีมกระปุกนี้นะคะนั่นก็คือโปรตีนจากรกแกะค่ะซึ่งเป็นรกแกะที่เขาคัดมาจากออสเตรเลียแล้วนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยกระชับผิวของเราที่หย่อนคล้อยนะคะรวมถึงช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าของเราด้วยและถ้าเราสังเกตกันดีๆนะคะเนื้อครีมของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยนะคะดูดิขนาดเราคว่ำกระปุกอ่ะมันยังไม่หกลงมาเลยนะคะแต่ถึงแม้ว่าเนื้อครีมของเขาจะเข้มข้นมากแค่ไหนก้อยกลับรู้สึกว่าเนื้อครีมเขาเนี่ยค่อนข้างบางเบาเวลาที่เราทาบนผิวนะคะแล้วก็ให้ความรู้สึกว่าเขาเกลี่ยค่อนข้างง่ายแล้วก็ชุ่มชื้นอยู่บนผิวนะคะรวมถึงตอนที่มันแห้งแล้วเนี่ยเขาไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวของเราเลยแล้วก็มันค่อนข้างซึมเข้ากับผิวของเราไวมากๆเลยนะคะดู ชุ่มชื้นมากๆมากๆซึ่งเราควรจะใช้ครีมตัวนี้ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอนหลังจากที่เราล้างหน้าอย่างสะอาดอย่างเป็นประจำนะคะและสำหรับตัวก้อยเองนะคะเพื่อผลลัพธ์ที่ดีถ้าเกิดว่าเราเห็นใบหน้าของเราส่วนไหนที่เริ่มมีริ้วรอยหรือว่ามีริ้วรอยจางๆเนี่ยก็ก็จะใช้เจ้าเนื้อครีมอันนี้นะคะทาเข้าไปส่วนนั้นแบบหนาๆเลยค่ะเรียกได้ว่าเห็นส่วนไหนที่แบบว่ามีริ้วรอยเราก็จะโบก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 เข้าไปตรงนั้นเลยนะคะเพราะว่าเนื้อครีมของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงเทียบเท่ากับการมาสก์หน้าเลยเมื่อเราทาครีมลงบนผิวหน้าจะรู้สึกได้ถึงความชุ่มชื่นเลยนะเพราะว่าเขามีสารสกัดที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและช่วยกักเก็บน้ำไว้ใต้ผิวหนังให้ผิวเราดูอิ่มน้ำเปล่งปลั่งอย่างเจ้าโซเดียมไฮยาลูโรเนตซึ่งสามารถเก็บกักน้ำไว้ในผิวได้มากกว่าไฮยาลูรอนทั่วไปถึง หนึ่งพัน เท่า และก็ยังมีสารสกัดเซนเทลล่าที่เขาเป็นตัวช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวนะคะ รวมถึงช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่ม แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้ผิวให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรง ในส่วนสารสกัดอื่นๆนะคะ เจ้า Minus Twenty เนี่ยเขาจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเขาไม่มีน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วย อยากผิวนุ่มชุ่มเนียนเนี่ยต้อง Minus Twenty จริงๆค่ะ เป็นครีมที่เหมาะสำหรับผิววัยแบบเรามากๆเลยนะคะ ลองใช้ดูค่ะแล้วจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยมันนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ดูเปล่งปลั่งขึ้นจริงๆ สำหรับใครที่สนใจเจ้าครีม Minus Twenty สามารถโทรเข้าไปที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือแอดไลน์ไปที่ แอท ไซน์ ไมนัส ทเวนตี้ เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีผิวหน้าอ่อนเยาว์ผิวเนียนนุ่มเปล่งปลั่งสุขภาพดีกันทุกคนนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆวัยเลขสามนำหน้าที่กำลังกังวลเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยแห่งวัยกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ รวมถึงถ้าเกิดว่าใครเล่น Facebook นะคะ เข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของก้อยด้วยชื่อ KoiOnusa ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไร ดี เอ็ม เข้ามาถามทางแฟนเพจก็ได้ค่ะ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวก้อยมาตอบ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ กลับมาเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบายค่ะ